นี่กูตายแล้วเหรอเนี่ย
ใช่แล้วครับ แล้วก็มีเทวดารูปหล่อ มารับคุณเว็บขึ้นสวรรค์แล้วครับ
โอ๊ย เจ็บ
อืม
ตลกมากปะ
เอ้า ก็ผมนึกว่าพี่เล่นมุกนี่ เจ็บมากไหมเนี่ย
เจ็บ แต่ทนได้ แล้วก็พร้อมออกจากโรงพยาบาลไปต่อยคนที่ขับรถชนกูแล้ว ตอนนี้มึงหาเจอยังว่าใครเป็นคนขับรถชนกู
เพิ่งจะฟื้นพี่ก็ห้าวเลยนะครับ ผมว่าพี่นอนพักเฉยๆดีกว่า
แล้วคนอื่นนะ
คนอื่นเขามาเยี่ยมพี่หมดแล้วอะแต่ว่าตอนนั้นพี่ยังไม่ตื่น ผมก็เลย ให้เขากลับไปก่อน
เออ ฝากมึงไปขอโทษพี่อรันด้วยที่กูไม่ได้ไปซ้อมอะ
พี่อรันเขาไม่ว่าพี่เรื่องนั้นหรอก ส่วนเรื่องกล้องวงจรปิดอะพี่ พี่อรันเขาคุยกับตำรวจแล้วแต่ไม่เห็นอะไรเลยอะ ก็เลยยังจับตัวคนร้ายไม่ได้อะ แต่พี่ไม่ต้องห่วงนะครับ ไม่ว่ามันจะเป็นใครผมจะจัดการมันเอง
โอ้โห เป็นลูกหมาบ็อกแบ็กเดี๋ยวนี้โตเป็นร็อตไวเลอร์แล้วเหรอ
อืม อืม อืม
โอ๊ย
อืม
เจ็บ
อืม เจ็บงั้นก็พักนะครับ จะได้หายไวๆโอเคไหม
หมอครับ Magic Kiss
พักผ่อน
Level up We will never be the same เรามาเพื่อชนกับทุกกฎเกณฑ์